สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะจัดส่งลูกค้านะคะ ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขอบคุณลูกค้าทาง Facebook แฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ ลูกค้าชอบรถสวยๆ ต้องที่ร้านพอเจริญค่ะ ช่างเรากำลังเอารถขึ้นนะคะ ลูกค้าอยากได้ให้ส่งตอนเช้านะคะ ไม่เกิน5 โมงเช้า เราจัดเตรียมขึ้นรถรอได้เลยค่ะ ท่านใดที่ต้องการรถสวยๆ ไม่ผิดหวังนะคะ มาดูได้ที่ร้านพอเจริญจ้า